แมท ภีรนีย์หย่อนภาพเที่ยวญี่ปุ่นสุดฟิน แต่ชาวเน็ตดันโฟกัสผิดจุด นางเอกลูกครึ่งคนสวยแมท ภีรนีย์คงไทยยังคงสนุกสนานลันล้ากับทริปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น ขณะเดียวกันก็โดนจับตามองความรักครั้งใหม่หลังตกเป็นประเด็นร้อน โดนแอบถ่ายขณะเดินควงหนุ่มปริศนาไปชิลตลาดกลางคืนที่หัวหิน ซึ่งทริปนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มคนไหนไปด้วยหรือไม่ แต่ภาพล่าสุดในอินสตาแกรมแมท ภีรนีย์ของสาวแมท ในลุคน่ารักใสๆพร้อมแคปชั่นฉบับตัวมัมตัวแม่ว่า ก็อยากสวยสะบัดเยอะรอก ติดแค่ว่ากลัวคอเคล็ด นอกจากนี้ความสวยออร่าที่แฟนๆโฟกัสแล้ว หนุ่มปริศนาเสื้อม่วงที่ยืนข้างสาวแมทก็ถูกจับตามองเช่นกัน แต่สงสัยว่าใช่คนเดียวกับที่ไปเดินตลาดหรือเปล่านะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ